See you tomorrow.
Every time I died, they just printed me out again.
You're an expendable. You're here to be expended.
That's when everything changed. Multiples.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันนะครับ และในคลิปนี้ครับ เราจะมารีวิวหนังไซไฟที่เสียดสีสังคม แล้วก็จิกกัดความเป็นมนุษย์นะครับ นั่นก็คือเรื่อง Mickey สิบเจ็ด ซึ่งเป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับรางวัลออสการ์นะครับ อย่างพงจุนโฮ ที่เคยฝากผลงานมาแล้วมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น Snowpiercer แล้วก็ Parasite ที่ทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนครับ เขาก็จะเก่งในในประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น แล้วก็ก้นบึ้งจิตใจมนุษย์เนี่ยเขาจะเก่งทางด้านนี้นะครับ มักจะสื่อทางด้านนี้ออกมา สำหรับเรื่อง Mickey เซเว่น นะครับเรื่องเรื่องคร่าวๆก็จะพูดถึงมิกกี้บาร์นส์ชายที่หนีหนี้ก้อนโต แล้วก็สมัครใจไปเป็นคนที่ใช้แล้วทิ้งนะครับ เพื่อต้องการหนีไปยังอาณานิคมนอกโลก โดยมิกกี้เนี่ยถูกใช้ทดลองหลากหลายอย่างเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ ไม่ต่างจากหนูทดลองที่ตายแล้วตายซ้ำตายซากนั่นแหละจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ ซึ่งตัวมิกกี้เนี่ยได้ตายมาถึง สิบเจ็ด ครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ถ้าเขาตายก็จะเป็นครั้งที่ สิบแปดแต่ก็ไม่ได้รู้สึกชินชากับการตายแล้วก็ถูกปริ้นออกมาใหม่แต่อย่างใดนะครับ เขายังคงเกลียดการตายเหมือนเดิม แต่แล้วนะครับหายนะของเขาก็มาถึงจนได้ เพราะเขาได้มีมิกกี้อีกคนโผล่ขึ้นมา ก็คือหมายเลข สิบแปด ซึ่งเป็นกฎข้อห้ามขั้นร้ายแรงนะครับว่าห้ามมี multiples หรือคนที่มีหลายร่างจะต้องถูกกำจัดทิ้งให้หมดครับซ้ำร้ายยังโดนฝูงครีปเปอร์สิ่งมีชีวิตต่างดาวคล้ายๆหนอนแมลงบุกโจมตีทั้ง Mickey17 และ Mickey สิบแปด จะรอดคู่หรือว่าตายหมู่อ่ะอันนี้ ต้องไปหาคำตอบในโรงกันเอาเองนะครับ หลังจากที่ผมได้ดูนะครับ เราก็ยังคงสัมผัสถึงการเสียดสีจิกกัดสังคมทุนนิยมของผู้กำกับพงจุนโฮเหมือนเดิม อย่างตัวละครมาแชลเนี่ยผู้นำจอมเผด็จการที่มองเห็นชีวิตคนอื่นเนี่ยไร้ค่าเป็นเครื่องมือเพียงเพื่อใช้งานของตัวเองเท่านั้นแหละนำแสดงโดยมาร์ค รัฟฟาโรนะครับที่เป็นเดอะฮักน่ะโอ้เขาแสดงได้น่าทุบจริงๆ และเรื่องนี้ครับเราจะได้เห็นฝีมือการแสดงแบบสุดติ่งของโรเบิร์ตแพตตินสันนะครับถึงจะเป็นมิกกี้เหมือนกันแต่ว่าลักษณะอุปนิสัยแต่ละคนตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ที่ สิบแปดเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งตัวโรเบิร์ตเนี่ยเขาเล่นได้ดีมากๆนะครับผมชอบหรือบางอย่างในหนังนะครับเขาก็พยายามจะสื่อว่าสิ่งที่มนุษย์เองเนี่ยมองว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ความจริงแล้วนะครับมนุษย์ก็คือตัวอันตรายที่สุดในจักรวาลนั่นแหละครับจริงไหม สำหรับ Mickey สิบเจ็ด นะครับก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายไซไฟของนักเขียนเอ็ดเวิร์ด แอสตันซึ่งตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสอง โดยต้นฉบับนะครับเขาจะเป็น Mickey เซเว่น เท่านั้น แต่ว่าพอมาเป็นฉบับภาพยนตร์ movie เนี่ยเขาก็เหมือนแบบให้เราได้เห็นความตายซ้ำตายซากของมิกกี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สิบเจ็ด คนเลยนะ ก็อย่างที่บอกครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่ถูกปริ้นออกมาใหม่เนี่ยเขายังคงมี memory ความทรงจำเดียวกันทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าแต่ละคนที่ออกมาจะมีอุปนิสัยลักษณะที่แตกต่างเฉพาะตัวกันออกไป จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะและที่ผมชอบมากๆครับ คือน้องคริปเปอร์เนี่ย เฮ้ยโคตรน่ารักเลยมันมีความนอนอยู่นะครับ ถึงมันจะเป็นรูปร่างลักษณะที่แบบยีๆเหมือนหนอนเหมือนแมลงใช่ไหมแต่ว่ามันมีความน่ารักซ่อนอยู่นะครับ ไม่เชื่อลองไปดูในหนังกันได้ครับ อ่ะและเรื่องนี้ครับทำไมถึงแนะนำให้ไปชมในโรง iMax นะครับ ผมแนะนำนี่อย่างนี้ก่อนครับว่าบรรดาหนังไซไฟทั้งหลายเนี่ยแนะนำเลยครับว่าควรไปดูในระบบ iMax ด้วยความที่มันเป็นจอยักษ์ภาพแบบยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยเวลาฉากที่มันเป็นมุมกว้างฉากอวกาศเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเราอินเข้าไปอยู่ในหนังเนี่ยเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในหนังเลยครับ อันนี้คือดีมากๆอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเสียงของโรง iMax เนี่ยเขาโดดเด่นกว่าโรงทั่วไปอยู่แล้วครับ มันกระหึ่ม surround กว่า มันได้อรรถรสมากกว่าครับ ยังไงก็ต้องไปจัดดูครับ iMax รับรองฟินแน่นอน ก็สรุปกันท้ายคลิปนะครับสำหรับ Mickey เซเว่น ก็เป็นหนังไซไฟที่ตลกร้ายเสียดสีสังคมที่ทั้งสนุกทั้งฮาให้ความบันเทิงกับผมได้ดีมากๆครับ อีกทั้งระบบ iMax ที่กระหึ่มสะใจมันสุดๆครับ แนะนำเลยครับ จัดไปเลยครับ โรง iMax สำหรับเรื่องนี้ครับ ผมขอให้สัก แปดเต็มสิบนะครับ ค่อนข้างจะถูกใจเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ก็เข้าฉายเรียบร้อยนะครับ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นไปตามกันได้ครับ ไปดูกันได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเท่านั้นครับ ท้ายคลิปครับก็ชวนเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยกับ Mickey สิบเจ็ด ว่ามีความคิดเห็นยังไง มาพูดคุยมาเมาส์กันได้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวหนังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ